กินข้าวทุกคน กะเพราหมูกรอบ รวมมิตรรวมมิตรรวมมิตรไม่ใช่ ไม่ใช่หมูกรอบ รวมมิตร น้ำซุป แซ่บๆ ปลาจ่อม กินข้าวนำกันเด้อ ลองเบิ่งมันกล่องกล่อง กล่องหนังมันบ่อยากคักปานใด อืมเผ็ดสะใจ โอ้มื้ออื่นก็เริ่มเตรียมงานเลยเนาะ
อืม มื้อเริ่มเคลียร์ของนี่เด้แล้วก็จัดของ
อืม
เพราะว่ามันสิเก่าแล้วไปนั่นเด้ไปหมกล่ะ
หืม
มันสิเก่าไปหมกไปครับพี่น้อง
ไปเอาพี่น้องบ่
อืม
สรุปแล้วงานใหญ่นะ
เขาแล้วจากว่าตัวจีนแค่ แต่ตัวตอนนี้เป็นสิบสอง
หืม ตัวดีนะ
อืม
บ่จักร้อยตัวร้อย
แล้วดีอะอยากจัดน้อยๆแต่ก็ไปบอกกันนี้
อืมอืม
แต่พอน่ะว่าพอรู้จักคนหลายก็สิว่าอืมก็สิว่าแบบว่าจั่งใดล่ะบอกบ่ถูกอะ
อืม คนพอหน้าพอตา
อืม แรกว่าเจ้าของว่าอายคนไปมา แต่ให้โอเคใหญ่แน่อาจสิงานเปิดตัวลูกเขยแล้วก็ งานเปิดร้านนำนะ
อืมอืม
คักแล้วก็ เอามาจัดง่ายให้ ให้แรกว่าจะเอาถ้าบอกเขากินธรรมดาพวกหนูเฮ็ดกับข้าวเอง
อืม
ที่บอกก็ที่บอกก็เป็นหยังนั่นล่ะไปเอามาพอเพิ่นว่า
อืมอืม
บอกคนนั้นคนนี้แล้วก็บ่แล้วก็สิว่าเพราะคุณจอยก็หน้าใหญ่หน้าโตนะว่าง่ายๆ
อืมแม่นค่ะ
แม่นบ่กับประส่วน
อืม
เขาว่าระดับนายอำเภอ
มันจะคุณหญิงคุณนาย
เออก็ว่าระดับเพราะว่าระดับนายอำเภอกับนาย คือแค่ในอำเภอมาก็จบแล้ว ถูกไหมไม่ต้องไปถามคนอื่น หมายถึงว่า เอาไปเอามาเอิ้นอบตอบตบ่ซั่นน่ะว้ามันสิบ่ใหญ่บ่แม่นบ่
ก็ใหญ่หั่นแหละเนาะ
อันนี้ไม่อยู่แล้ว
มาแม่
โอ้ยกินข้าวกับบ่ฮ้องผัวเนาะตบจักบาทเนาะ โคตรอะไรอีจอยอีจอย
นั่นกูก็ผิดเบิดเนาะ
มองดูต้นกระโดน อยู่ข้างโคนใจเถียงนาน้อ
เนี่ยลุงจอยว่าลุงจอยรับบ่ได้เข้าใจบ่
อืม
ว่าสิจัดหยังให้มันใหญ่มันโตอายเขานะบ่บ่มันงานแต่งปกตินะ
อืม
ไอ้ ดีก็เลยว่าพี่เมย์ พี่เมย์เลยหนูก็เลยถามพ่อว่าสรุปพ่อจะให้หนูเปิดตัวใช่ไหมอืม มันมาละ
ได้บ่เฮ็ดนะไปหาเฮ็ดมา
ได้แล้วเนาะไปหาเฮ็ดก็ได้เฮ็ดตัว
ได้ฮอตซิปหน่วยบ่มื้อ
อืมเขาก็เป็นครูเป็นหยังเนาะ
อืม
ฮะ ได้ฮอตซิปหน่วยบ่มื้อ
ได้อยู่ได้
หญิงเขาเอากับบ่ได้เอาขี้เหล้าขี้
อืม
บ่ได้เอาขี้ดุมขี้ยาใส่เขาก็เป็นระดับครู
อืม เขาก็มีหน้ามีตามีเกียรติเนาะ
เขาเขาก็มีหน้ามีตามีเกียรติในสังคม แค่แค่แค่สังคมมันเป็นสังคมแคบๆของเขาซื่อๆแม่นบ่สังคมเขาน่ะสังคมชายรักชายแคบๆแต่ว่าหน้าตาทางสังคมเขาน่ะหลาย
อืม อืม พ่อแม่
เข้าใจบ่ทางทางทางเขาเขาบ่แคร์น่ะเขาบ่แคร์คนมองอะ
อืม
เขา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 รับได้สิ่งที่เขามักอะ เขาบ่ปิดบัง
แต่งหญิงให้มันแล้วโลด
อืม แล้วอุดีบอกว่าอยู่หลังหลังแต่งงานแล้วจะเก็บเงินไปแปลงเพศ แสนสอง
แต่งหญิงให้มันแล้วโลด แห่งมีหน้ามีตา แม่นบ่ แต่งเป็นผู้หญิงก็ได้หั่น
จักละ
ใส่วิก ใส่อันนั้นเลยหั่น
แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปแปลงเพศแต่งหลังแต่งงานก่อนเก็บเงินก่อนแสนสอง
ก็อย่าแต่งตอนนี้เป็นผู้หญิงโลด ใส่สูทค่ะ
อือฮึ
เอาอีหลีได้
เจ้าก็ได้
เอาอีหลี ลูกสาวเจ้าคืองามแท้ มา เอาเบิ่งแล้วบ่เชื่อ แฮงคัก
วางไหนเนาะ
อืม ตอนนี้แหละตอนที่สีงามหั่น แม่นบ่
เนี่ยลุงแจ้ว่าคนเฮ็ด กูรับบ่ได้ว่ะกูกูกูยังรับบ่ได้เลยแรกเราบอกเนาะที่แรกอุดีบอกว่าพ่อ
อืม
ท่านเขาสิมาผูกแขนเป็นกิจจลักษณะพ่อสิว่าจั่งใดก็แถมก็แต่ว่าสิเปิดร้านก่อนก็จั่งสิผูกแขนว่าพ่อปรึกษาพ่อพ่อก็สะแงกอยู่เด้อที่แรก แวะมา พอแวะมาบัดนี้อันนายอำเภอก็สิมาเด้บัดนี้ จั่งใด
เจ้าก็สิบ่ชวนผัดสิได้เอา
อืม
เจ้าก็สิบ่เชิญบ่ได้หมู่เจ้ามีแต่ระดับ
แม่นบ่ หมายความว่าถึงมือเพิ่นมีแต่ระดับอัน
อืม
ในในอันเป็นผู้กำกับแหน่เพิ่นแหน่หั่นหัวฟ้า
เขามาสิเอาหยังให้เขากินน่ะ
พี่ป้า ก็ส่วนว่าแม่เฮ็ดกับข้าวหลายขึ้นเด้ บ่มีปัญหาใครหลายขึ้นป้าก็ต้องตั้งงบให้หนูหลายขึ้น
เออ
ป้าสิมาเฮ็ดกับข้าวแค่งบห้าพันเป็นไปบ่ได้ถ้าป้าส่วนนั้นส่วนนี้มาเพิ่นว่าที่แรกมาสิประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคนตอนนี้ร้อยกว่าคนละห้าร้อยคนนี่ก็ใหญ่แล้วได้งาน แม่นบ่พี่นิ้ง
หัวละร้อยคิดเบิ่งโลด ค่ากับข้าว
หืม เพิ่นมีแต่ผู้ใหญ่ๆแต่ตัวฮะ
ยังมารวมเครื่องดื่มนะ
อุอุดีบอกว่าไม่กลัวเลยกลัวหนักเครื่องดื่ม
อืม
เข้าใจบ่ ฮะพวกใหญ่ๆจะโตมากเขาจะกินบ่อัน
เราหงแดงติ
อัน หงหงแดงเขาจะกินบ่สิ่งอันหงแดงหงทองเขากินบ่เขากินแต่ดีเจนซี่พุ่นนะ
มันก็มาก็เขาก็ใส่เป็นพันเป็นหยังก็มาก็คุ้มอยู่
แม่นบ่ล่ะ มาคุณแต่ว่าอันแต่เพิ่นบ่ได้แจกซองอ่ะ
เออ อืม เราเอา
ดูหลัง
เราควรเอาเหรอ อืม
มึงข่าวลง
เราไปบ่ได้เราบ่ค่อยสบายตัวเนาะ
ไม่กินข้าวหรอบ่ ไม่กินข้าวหรอบ่